สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ รถโฆษณาของโรงภาพยนตร์โคลิเซียม ศูนย์การค้าโคลิเซียมจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งรถนี้ก็เป็นรถคัน สุดท้ายของโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ ยังเหลืออยู่คันเดียวแล้วผมจะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีรถโฆษณา หลายๆคันเพื่อออกประชาสัมพันธ์ ให้ ท่านผู้ชมได้ชมภาพยนตร์ในแต่ละรอบ นะครับ นี่คือโปรแกรมหน้านะครับโปรแกรมหน้าที่จะฉายนะครับ ครับก็คงจะเก็บไว้เป็น อนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้รู้นะครับว่าการโฆษณาภาพยนตร์นั้นจะมีรถแห่หลายๆคันแต่ปัจจุบันนี้มีสื่อทางโซเชียลมากขึ้นทำให้รถแห่นี้ก็ต้องหดไปหรือยังเหลือน้อยลงนะครับหรืออาจจะไม่มีในโอกาสต่อไปก็เป็นได้ดังนั้นรายการนี้จึงบันทึกภาพไว้เพื่อเป็นที่ระลึก ให้กับ คนรุ่นหลังได้รู้ว่าการทำรถโฆษณาและการเขียนป้ายโฆษณานั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นกับโรงภาพยนตร์ในอดีตเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านฟังครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ